รู้จักวังนาคินทร์ของพญาศรีสัตตนาคราช ณ พระธาตุหลวง เวียงจันทน์ ศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้คำชะโนด เราคนไทยรู้จักป่าคำชะโนด ซึ่งเป็นวังนาคินทร์ของพญาศรีสุทโธนาคราชเป็นอย่างดี แต่พญานาคราชนั้นไม่ได้มีองค์เดียว และวังบาดาลหรือวังนาคินทร์ก็ไม่ได้มีแห่งเดียวเช่นกัน วันนี้ช่อง KK Channel จะนำทุกท่านได้รู้จักกับวังพญานาคราช หรือวังนาคินทร์ของพญาศรีสัตตนาคราช ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าของนาคาธิบดี หรือเก้ากษัตริย์พญานาค พญาศรีสัตตนาคราช เป็นพญานาคที่มีเจ็ดเศียร เป็นจอมนาคราช หรือนาคาธิบดีในลำดับที่ 5 ต่อจากพญาศรีสุทโธนาคราช เป็นนาคราชที่ปกครองดูแลฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งลาว พญาศรีสัตตนาคราช เป็นสหายรักกับพญาศรีสุทโธนาคราช และทั้งสององค์ยังศรัทธาในพระพุทธศาสนาเช่นกัน อีกทั้งยังเป็นพญานาคในตระกูลเอราปัฏฐะเหมือนกัน นอกจากนี้วังนาคินทร์ของทั้งสองมีการเชื่อมถึงกัน ซึ่งเป็นเครื่องบอกว่าทั้งสองไปมาหาสู่กันเสมอ ไม่ต่างจากคนไทยและคนลาว มีความสัมพันธ์ดุจพี่น้อง รักใคร่กันเป็นอย่างดี และวังนาคินทร์ของพญาศรีสัตตนาคราช อยู่ใต้บริเวณพระธาตุหลวง ในกลางกรุงเวียงจันทน์ สปป.ลาว โดยมีบ่อน้ำทิพย์ซึ่งเป็นบ่อน้ำอยู่บริเวณพระธาตุหลวง ซึ่งใต้ก้นบ่อจะเป็นทางเชื่อมลงสู่วังบาดาลของพญาศรีสัตตนาคราช ในเมืองไทยพญาศรีสัตตนาคราชอาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก ยกเว้นที่จังหวัดนครพนมที่มีการบูชาพญาศรีสัตตนาคราชอย่างชัดเจนที่สุด เพราะพญานาคราชจะแบ่งเขตการปกครองกันอย่างชัดเจน และไม่ก้าวก่ายกัน ถ้าในเมืองไทยแถบภาคอีสานลุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดจะเป็นของพญาศรีสุทโธนาคราช ถ้าเป็นฝั่งลาวจะเป็นของพญาศรีสัตตนาคราชปกครองดูแล พญาศรีสัตตนาคราชเป็นที่รู้จักของชาวลาวเป็นอย่างดี ผู้คนชาวลาวต่างหลั่งไหลมาสักการะศาลขององค์ท่าน ณ พระธาตุหลวงอยู่เสมอ ที่สำคัญ ณ บ่อน้ำทิพย์ น้ำในบ่อเป็นน้ำจากวังบาดาล เชื่อว่าผู้ใดได้นำน้ำทิพย์นี้มาสักการะบูชา หรือประพรมตามร่างกาย จะช่วยเพิ่มพูนพลังกายทิพย์ให้สูงขึ้น อันจะนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ทำการใดมักจะสำเร็จโดยง่าย หากใครได้มีโอกาสมาสักการะพญาศรีสัตตนาคราช ณ บริเวณศาลของท่านที่อยู่ในบริเวณพระธาตุหลวง จะสัมผัสถึงกระแสพลังทิพย์ พลังบารมีที่แรงกล้าอย่างมาก เพราะองค์ท่านมักจะมาต้อนรับผู้คนที่มาสักการะท่านด้วยตัวท่านเอง เป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นนาคาธิบดีที่ไม่ถือตัว และเป็นมิตรกับมนุษย์อย่างยิ่ง